สวัสดีค่ะทุกคนหมอฟิล์มทาโร่สื่อจิตหรือหมอฟิล์มนิชาเนตนะคะวันนี้นะคะฟิล์มก็มาพร้อมกับหัวข้อปังๆอีกแล้วนะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะก็อยากจะฝากถึงลูกดวงทุกคนนะคะสำหรับใครที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะก็สามารถทักไปยังแฟนเพจดวงดีได้นะคะก็ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่นะคะอยู่ที่5คำถาม199บาทนะคะหรือสำหรับใครที่รู้สึกว่า5คำถามอาจจะยังไม่จุใจอยากจะโทรคุยเลยนะคะก็ สามารถ request เข้ามาได้นะคะก็อยู่ที่10นาทีนะคะ299บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็อย่างที่บอกนะคะ inbox ไปยังแฟนเพจดวงดีนะคะเอาละค่ะเรามาเข้าหัวข้อของเรากันดีกว่านะคะดวงดูดรักดูดรวยชีวิตช่วงนี้จะดึงดูดความปังแบบจัดเต็มเลยนะคะ เอาละค่ะเดือนแรกนะคะได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือน กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะและผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ The World นั่นเองค่ะไพ่ The World นะคะก็บ่งบอกได้ชัดเลยนะคะว่าช่วงนี้นะคะคุณจะอุดมสมบูรณ์คุณจะมีความเติมเต็มนะคะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะจะเข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณให้อุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือว่าการเงินนะคะเอาละค่ะต่อมานะคะได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือน มีนาคมนั่นเองค่ะและผู้ที่เกิดในเดือนมีนาคมนะคะไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Knight of Wands นั่นเองค่ะไพ่ Knight of Wands นะคะก็บ่งบอกได้ชัดเลยนะคะว่าช่วงนี้นะคะ เหมือนความรักนะคะก็จะวิ่งเข้าหาคุณนะคะจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณเยอะขึ้นนะคะจะมีคนเข้ามาจีบคุณเยอะขึ้นนะคะคุณเหมือนดอกไม้ค่ะที่อยู่ท่ามกลางแบบหมู่มวลแบบผีเสื้อหมู่มวลแบบพวกผึ้งพวกแมลงที่แบบมาแบบรุมตอมรุมจีบคุณนะคะจะแบบมาแบบเช้าถึงเย็นถึงเลยนะคะหรือไม่นะคะในเรื่องของการเงินเองก็ดีเช่นเดียวกันนะคะบ่งบอกได้ชัดเลยว่าคุณนะคะจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องการงานนะคะที่นำมาในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ เอาละค่ะต่อมานะคะได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือน เมษายนนั่นเองค่ะและผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนนะคะไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ King of Cups นั่นเองค่ะไพ่ King of Cups นะคะก็บ่งบอกได้ชัดเลยนะคะว่าในช่วงนี้นะคะอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูมีผู้ใหญ่เข้ามาให้โอกาสมี โอกาสต่างๆเข้ามานะคะหรือไม่นะคะทั้งในเรื่องความรักเองก็อาจจะเป็นแบบ ผู้ใหญ่สายเปย์เข้ามาเปย์คุณนะคะหรือไม่ก็อาจจะเข้ามามอบโอกาสดีๆให้กับคุณในเรื่องการงานอีกด้วยนะคะเรียกได้ว่าจัดเต็มทั้งในเรื่องแบบการงานการเงินความรักความสุขเลยนะคะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือน มิถุนายนนั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ The Lover นั่นเองค่ะ ไพ่ The Lover นะคะ ก็บ่งบอกได้ชัดเลยนะคะ ว่าความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ จะแบบมีคนเข้ามาหานะคะ อาจจะไม่ใช่แค่คนเดียว อาจจะเข้ามาหลายคนนะคะ เป็นช่วงที่เหมาะกับการเก็บเกี่ยวในเรื่องของความรักความรู้สึกนะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบเงินทองเข้ามานะคะ จากหลายๆช่องทางอีกด้วยนะคะ หรือไม่ดีไม่ดีนะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่เข้ามาเป็นคนรักของคุณในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะดึงดูดเงินทองเข้ามาหาคุณ หรือดวงชะตาของคุณกับเขาค่อนข้างที่จะสมพงษ์กัน แล้วก็แบบดึงดูดเงินทองเข้ามาหานะคะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือน กรกฎาคมนั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Ten of Pentacles นั่นเองค่ะ ไพ่ Ten of Pentacles นะคะ ก็ อย่างที่เห็นนะคะ คือ 10 เหรียญนะทุกคน มันคือความแบบสมบูรณ์ perfect มันคือความเงิน มันคือความแบบที่สุดแห่งไพ่การเงินแล้วนะคะ บ่งบอกได้ชัดเลยนะคะว่า คุณนะคะอาจจะดึงดูดในเรื่องของการเงินเป็นพิเศษเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ และถ้าคุณดึงดูดในเรื่องของความรักด้วยนะคะ คนที่จะเข้ามา ชัดมากว่ามีโอกาสที่จะดึงดูดคนรวยๆเข้ามา ดึงดูดเงินทองเข้ามา ดึงดูดความรักเข้ามานะคะ ซึ่งความรักก็จะเป็นความรักที่ เป็นคนรวยเข้ามานั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือน สิงหาคมนั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคมนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ The Empress นั่นเองค่ะ ไพ่ The Empress นะคะ ก็คือความสมบูรณ์พูนพร้อมนะคะ บ่งบอกได้ชัดเลยนะคะ ว่าคุณในช่วงนี้นะคะ อยู่สวยๆ อยู่คนเดียวสวยๆ หรืออยู่คนเดียวหล่อๆ เชิดๆ ก็จะมีคนเข้ามาเติมเต็มให้คุณนะคะ จริงๆ คุณอะเติมเต็มตัวเองได้อยู่แล้ว แต่ก็จะยิ่งมีคนเข้ามาอยากจะเติมเต็มให้คุณเข้าไปใหญ่นะคะ ก็อาจจะดูดทั้งรัก ดูดทั้งรวย เอ๊ะ หรือจะดูดอย่างอื่นด้วยนะ <laughs> เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือน ตุลาคมนั่นเองค่ะ ผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Eight of Wands นะคะ แม่หมอก็ค่อนข้างที่จะแบบสติสตังไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะคะ ไพ่ Eight of Wands นะคะ ก็บ่งบอกได้ชัดเลยนะคะ ว่าคนเดือนตุลาคมนะคะ การงานของคุณจะมีการพัฒนาก้าวหน้าอย่างเต็มที่นะคะ ซึ่งเป็นการก้าวหน้าที่ดึงดูดในเรื่องของการเงินเข้ามาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ส่วนความรักก็เหมือนกันนะคะ ความรักจะเป็นความรักที่เติบโตผลิบานอย่างเต็มที่ในช่วงนี้นะคะ ใครที่มีคนคุยอยู่หรือใครที่กำลังคบหาดูใจกับคุณนะคะ จะ ดึงดูดความสุขความสมบูรณ์ทั้งในเรื่องการเงินการงานเข้ามานะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักเข้ามาอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดไม่ต้องเป็นห่วงไปนะคะ เพราะว่า คุณนะคะจะมีคนเข้ามานะคะ จะมีคนเข้ามาเติมเต็มคุณนะคะ จะมีคนเข้ามาแบบ support คุณในเรื่องต่างๆ อย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับหัวข้อดวงเดือนเกิด ดวงดูดรักดูดรวยในช่วงนี้ชีวิตจะมีความสมบูรณ์ perfect แบบจัดเต็มเลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ ชื่นชอบในการดูดวงเดือนเกิดแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาติดตามกันในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้หมอฟิล์มทาโร่สื่อจิต หรือหมอฟิล์มนิชานี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย